มาครับปี้น้องครับ เจ๊านี้เฮาจะแก๋งหน่อส้มหม้อๆ นะครับเนาะ นี่ครับ เอาหน่อส้มต้มละวันนี้ครับ เดี๋ยวเฮาจะคั่วเครื่องแก๋งใส่แบบเมืองเหนือบ้านเฮาเลยครับ
มาเจ้า กะนี้เฮาก็จะมาคั่วเครื่องเนาะ ใส่อันหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มเฮานะเจ้า วันนี้เฮาใจ๊พริก พริกแก๋งเหนือนะเจ้า นี่ เหมาะขนาดเลย ใผสนใจ๋ทักมาได้นะเจ้า ของเฮาจัดส่งวันพุธเน่อ พริกแก๋งนี่นะ เดี๋ยวเจ้า คั่วเครื่องหื้อมันหอมๆ เนาะ แล้วเฮาก็ใส่หมูของเฮาลงไปเจ้า หมูนี่เอาไปลวกหื้อกำนะเจ้า พอดีว่ามันอยู่อันในตู้เย็นเมินไปหน้อย ก็เลยเอามาลวกหื้อกำนึ่ง ต๋อนนี้เฮาต้มอันหน่อส้มละไว้หั้นนะ ต้มหน่อส้มละไว้หั้นนะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็คั่วเครื่องนี่เอาไปใส่นะเจ้าเนาะ มาปรุงเครื่องกั๋นเลยเจ้า ใส่อูมามิเนาะ รสดีแหมหน้อยเจ้า แล้วก็น้ำป๋าฮ้า วันนี้เฮาแก๋งใส่กระดูกหมูเด้อ นี่เจ้า คั่วเครื่องหื้อมันหอม หื้อมันเข้ากั๋นกับซี้นแล้วเนาะ ปิดแก๊สเลยต๋อนนี้ เฮาก็จะเอามาใส่ในหม้อตี้เฮาต้มหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มเฮาไว้นี่เจ้า ใผสนใจ๋ทักมาได้เน่อ พริกแก๋งเหนือ พริกแก๋งเมืองนะเจ้า ของเพจอาหารเหนือบ้านเฮานี่นะ สินค้ามาใหม่นะเจ้า ตั๋วนี้ ล้างหม้อใส่แหมหน้อย เก็บไว้ในตู้เย็นนะเจ้า ได้เมินอยู่หนา เพราะว่าของเฮานี่ทำใหม่ทำสดตลอดนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เหมาะขนาดแก๋งหน่อส้มเฮา ต๋อนนี้มันสุกหมดแล้วเนาะเจ้าเนาะ ใจ๊อันพริกแก๋งของเฮานี่นะเจ้า เหมาะๆ หอมๆ เลย ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ผักป้อมต้นหอม แล้วก็โหระพานะเจ้า บ้านบ่มีก้อมก่อเจ้า ก็เลยเด็ดโหระพามาใส่แตนกั๋นก็ได้อยู่ มา ปิดแก๊สเลย ลอ หอมดีขนาดเจ้า นี่เฮาแก๋งใส่อันกระดูกหมู มาเจ้า มาเจ้า มาผ่อเต๊อะ แก๋งหน่อส้มใส่กระดูกหมูของเฮานะเจ้า รสชาติกลมกล่อมเหมาะดีขนาดเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า